นาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะคะเป็นที่ดินที่เจ้าของขายในราคาไม่แพงด้วยนะคะมีด้านที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยนะคะทางด้านทางทิศตะวันออกก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักที่มีรถยนต์เนี่ยสัญจรอยู่ตลอดทั้งวันนะคะสามารถที่จะมาเปิดกิจการค้าขายได้นะคะจะซื้อเก็บไว้ให้เช่าทำการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีส่วนที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะถึงสามด้านนะคะก็มีไฟฟ้าประปา อยู่ ทั้งสามด้านของแปลงที่ดินของเราเลยนะคะอยู่ใกล้กับตัว อำเภอพระทองคำมาเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับถนนสุรนารายณ์ก็เข้ามาเพียงสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองปลาไหลนะคะหมู่ที่เจ็ดตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นที่ดินแปลงใหญ่ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงทั้งหมดห้าใบติดต่อกันนะคะมีเนื้อที่รวมนะคะอยู่ที่สี่สิบห้าไร่นะคะต้องการขายยกแปลงในราคาหกล้านห้าแสนบาท